นี้เป็นกรรมฐานหมวดมรณานุสติกรรมฐาน คำว่ามรณานุสติกรรมฐานหมายถึงความถึงว่านึกถึงความตาย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลผู้ใด เจริญมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ นั่นหมายความว่าไม่ลืมความตาย บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนเราเกิดมาทั้งหมดต้องตายเหมือนกันหมด ไม่มีบุคคลคนใดและสัตว์ตนใด จะไม่ตาย แม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์ ในที่สุดท่านก็นิพพาน ฉะนั้นจึงมีพระบาลีกล่าวโดยย่อ ว่าอนิจจาวัฏสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตสังมูปสโมสุขโข การเข้าไปสงบกายนั่นจึงมีความสุข ตามที่พระกล่าวปังสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าเรานึกถึงความตายว่าเราจะต้องตายเป็นสมถภาวนา ถ้านึกว่า สังขารทั้งหลายนี้ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือตาย การเข้าไปสงบกายนั่นชื่อเป็นสุขอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ นี่การนึกถึงความตายแต่ว่าให้ยอมรับนับถือตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่านึกถึงความตายแล้วก็ใจเหี่ยวห่ออันนี้ใช้ไม่ได้ ให้นึกว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขึ้น ในที่สุดก็ต้องถึงความตายเป็นของธรรมดาของร่างกาย ที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ของคน เกิดมาแล้วเห็นชาวบ้านเขาตายให้ดู แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะตายมีความประมาทในชีวิต คำว่าประมาทในชีวิตอย่างอื่นนั้นไม่สำคัญสำคัญประมาททางด้านทางการทำความชั่ว เมื่อมีชีวิตอยู่ ในเมื่อไม่นึกถึงความตายก็ประมาทชอบฆ่าสัตว์บ้าง ลักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกามบ้างพูดมุสาวาทบ้างดื่มสุราและมีไรบ้าง การกระทำทั้งห้าประการนี้เมื่อตายไปแล้วถูกลงโทษ เขานำไปลงโทษในเมืองนรกบ้าง ในแดนเปรตบ้างในแดนสุรกายบ้างแดนสัตว์เดรัจฉานบ้าง แต่เกิดมาเป็นคนก็ไม่มีความไม่สมบูรณ์ในร่างกายบ้างมีความเป็นอยู่ขัดข้องบ้างอันนี้เป็นโทษนาน ตอนนี้ถามว่าเราเป็นคนมีความไม่ประมาทในชีวิต มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดมานี่ในที่สุดมันก็ตายเหมือนกันหมด เราก็เร่งรัดในการทำความดี ทำความดีที่ว่านี้ก็ได้แก่สิ่งที่ท่านเรียกว่าบุญบุญนี่แปลว่าดี การทำบุญมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนจะทำบุญ เราต้องพบหัวหน้าบุญเสียก่อน หัวหน้าบุญจริงๆก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ทั้งสี่อย่างนี้ตามธรรมะท่านเรียกว่าพรหมวิหารสี่คือเป็นหัวหน้าบุญ ที่ว่าหัวหน้าบุญก็เพราะว่าขณะใดที่จิตเรามีเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร แม้แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็ตาม เราจะทำความชั่วได้ยาก ในเมื่อเรามีความรักก็ดีเรามีความสงสารก็ดี ทั้งสองประการนี้อยู่ร่วมใจเราก็ฆ่าใครไม่ได้ ลักขโมยของใครไม่ได้ อย่าเรียกว่าทำลายจิตใจคนอื่นในกาเมสุมิจฉาจารก็ไม่ได้ โกหกมดเท็จก็ไม่กล้าจะทำเพราะรักเพราะสงสาร การดื่มสุรามีไรเราก็ไม่ทำ ดังนั้นท่านที่ตั้งใจจะทำความดีจริงๆให้ตั้งอารมณ์สี่อย่างไว้ประจำใจ เพราะพรหมวิหารสี่นี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งคล่องในการให้ทาน สองทรงตัวในการรักษาศีล สามสมาธิก็ทรงตัว สี่ปัญญาด้านวิปัสสนาญาณก็แจ่มใส ฉะนั้นทุกคนเมื่อนึกถึงความตายคิดว่าเราจะต้องตายอันดับแรกให้ทรงพรหมวิหารสี่ไว้ก่อน พรหมวิหารสี่ทรงแบบไหน ก็ต้องขอตอบว่าเวลาฝึกต้องฝึกตัวเอง เวลาที่ตื่นมาใหม่ๆขณะตื่นใหม่ๆปั๊บจิตใจก็นึกถึงพรหมวิหารสี่ทันที ว่าวันนี้ทั้งวัน เราจะมีจิตใจรักคนและสัตว์ทั้งโลกมีสภาพเหมือนกันหมด จะไม่เป็นเวรเป็นภัยกับใครจะไม่เป็นศัตรูกับใคร รายการที่สองเราจะมีกรุณาคือความสงสาร นั่นหมายความว่าถ้าใครมีทุกข์ ถ้าสิ่งนั้นที่เราจะช่วยได้ไม่เกินวิสัยของเรา เราจะช่วยเขามีความสุขทันทีตามที่กำลังจะพึงทำได้ และก็ประการที่สามถ้ามีใครได้ดี เราจะยินดีกับความดีของเขา ไม่อิจฉาริษยาเขาและพลอยทำความดีนั้นตามเขาจะได้ดีเหมือนเขา รายการที่สี่ถ้าบุคคลใดมีกรรมหรือมีโทษมีกำลังมีกรรมหนักและรับทุกขเวทนา ที่มีความทุกข์ยากใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้ เราจะวางเฉยไม่ซ้ำเติม ให้ตั้งกำลังใจไว้อย่างนี้ทุกเช้ามืดที่เราตื่น เมื่อตื่นใหม่ๆตั้งใจไว้แบบนี้ และก็วันทั้งวันเวลาที่เราจะหลับ ก็พิสูจน์ดูว่ากำลังใจของเราคลาดจากอารมณ์สี่อย่างนี้บ้างไหม เวลาไหนคลาดไปบ้างก็คิดในก่อนจะหลับก็ตั้งใจไว้ใหม่ว่าวันพรุ่งนี้ เราจะทรงหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารสามมุตาสุมิจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดีพอยินดีด้วยสี่อุเบกขาวางเฉย เราจะทรงอารมณ์อันนี้ให้เต็มอารมณ์ทั้งวันจะไม่ละเมิด